มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีความรักก็เป็นเช่นเดียวกัน
ไปก็ไม่ดี ถูกค่ะใช่ใช่เลยจริง
ใช่ไหมวันนี้ทาทาได้มีแนวความคิดกับความรัก
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ
เลยเหรอ
ค่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่ะ เมื่อก่อนเป็นยังไง มีเกณฑ์อยากมีแฟนอยากแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างนั้นไหม
ปกติผู้หญิงทั่วไปค่ะ
ครับ
วันนี้อันนี้ไม่อาจจะไม่เหมือนทั่วไป เพราะว่าได้ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่เอาแล้ว
โอ้ขนาดไม่เอาแล้วเลยเหรอ
ก็คือมีได้มีแฟนได้คบกันได้แต่ว่าไม่คิดว่าต้องผูกมัดด้วยการแต่งงานหรือ ต้องทำอะไรเป็นพิธีอะไรอีกแล้วไม่จำเป็น
มีมากกว่านั้นคุณบอกว่าไม่หึงหวงไม่เสียใจไม่สะเทือนใจอีกแล้ว
คือถ้าว่าอันนี้นะคะมันเป็นความคิดที่ผู้หญิง ถ้าคิดแล้วมันทุกข์ใจอ่ะ เอาอีกแล้วดูเดี่ยวแปะพี่โน้ตได้ความคิดดีๆเยอะมากพี่โน้ตก็พูดว่า จริงๆผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยคิดไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกันเลยสมมุติว่า ผู้ชายเนี่ยพูดขึ้นมาลอยๆว่า เฮ้ยหนังเรื่องนี้ออกจากโรงแล้วเธอเดี๋ยวเราไปซื้อ DVD แล้วมาดูกัน
อืม
ผู้ชายเนี่ยพูดขึ้นมาเฉยๆนะแต่ผู้หญิงเนี่ยจะคิดไปทันทีเลยว่าปึ้ง แฟนฉัน อีคนนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้บอกมันอยากดูหนังเรื่องนี้ฉันจะต้องไปหาซื้อ VCD มาแล้วก็ต้องมานั่งดูด้วยกันแล้วเราจะต้องมานั่งชิลกินขนมปะจ๊ะปะจ๊ะแจ๊รักเธอฉันแบบ คือคิดไปเยอะไง
แล้ว
พี่โน้ตเขาเรียกผู้ชายว่าควายเผือก
ครับ
แต่อีควายเผือกเนี่ยไม่ได้คิดไม่
อืม
<laughs> แต่ควายเผือกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอก
ก็แค่อยากดูหนัง
คือ ก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าเขากำลังเล่นรถซ่อมรถทำอะไรของเขาอยู่แล้วพูดขึ้นมาลอยๆแต่ผู้หญิงเนี่ยคือไปฝังจิตอยู่ในส่วนสมองขั้วลึกแล้วว่า แกจะต้องดูกับฉันแล้วก็เดินเข้ามาสมมติมีวันหนึ่งเดินกลับมาจากทำงานเฮ้ยลันลาที่รักทำอะไรอยู่จะเปิดประตูผาบเขาให้
อืม
เจออีควายเผือกนี่นอนดูทีวีหนังที่บอกว่าจะดูด้วยกันอยู่
เปิดดูอยู่คนเดียว
ควันออกหู โกดปิดประตูมาอย่างช้าๆปึ้งแล้วก็เดินถอยกลับมามันไม่รักฉันแล้ว มันดูก่อนฉัน มันอย่างงู้นมันอย่างนี้คือนี่คือคิดเองไง
อืม
คิดเองอะ
แต่ควายเผือกยังไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้ควายเผือกยังนอนอยู่เลย ควายเผือกก็เฮ้ยรักปอกผลไม้อะเผือกกันด้วยนะ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแล้วก็จริงพอวันนั้นที่พี่โน้ตเล่าแบบนี้แล้วทำมานั่งคิดแบบ
เราเคยเป็นแบบนี้
เคยแล้วเป็นทุกข์ เป็นทุกข์มากเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรเลย มันไม่ได้คิดอะไรเลยแต่เราไปคิดเองแล้วเรามาคิดให้มันเป็นทุกข์ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือที่คิดคือถ้าเราไม่ชอบอะไรปั๊บพูดเลย
อืม อืม
เปิดประตูไปวันสมมติเปลี่ยนเรื่องย้อนทางกลับกันมาเฮ้ยที่รักทำอะไรอยู่เปิดประตูไป ทำไมแกดูก่อนฉัน
อืม
ถามเลยถามมาเลยอ้าวเราก็ไม่รู้ก็คิดว่าที่รักก็น่าจะโอเคหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจะไปหาอะไรมากินแล้วนั่งดูด้วยกันแล้วก็ปรับสู่สภาพเดิม
อืม
แล้วมันจะทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นคือไม่
ไม่เก็บไปคิดมากเงี้ย
ได้เก็บมางุ่นง่านว่าเขาไม่รักเราทำไมพี่มู่ไม่ยอมซื้อเค้กให้เนี่ยเสียใจมากเลยคิดว่าพี่มู่เนี่ยจะรู้มันไม่รู้หรอกค่ะ
อืม
ใช่
ไม่รู้หรอก
แล้วยิ่งเก็บไว้มันก็ยิ่งนานนะเพราะเขาไม่รู้นะ
ยิ่งสะสมแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วมันก็ยิ่งกลายเป็นทุกข์ในจิตใจเราอะ แล้วก็หึงหวง
อืม
อืม
มันบางทีเดี๋ยวนี้ข่าวสารอะไรโง่เง่าก็ส่งมาตามมือถือเยอะแยะ
อืม
พอดังติ้งปั๊บ
อ๋อโทรศัพท์เขาใช่ไหม
โทรศัพท์เขาดัง
เออ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแบบ
อ๋อทาขนาดนั้นเลยเหรอ
ทาทาเป็นคนขี้หึงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพูดถึงว่า
ขี้หึงเหรอ
เห็นตัวอย่างของเพื่อนหลายๆคนคือถ้าจะไม่เป็น
แงะดูว่าเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ถึงเคสขนาดนี้แต่อันนี้จะเล่าเคสแบบ extreme ว่าแบบพวกแบบจะมีเพื่อนบางคนแบบใครอะใครโทรมาเนี่ยมันนี่ไงมันดูสิ แล้วสรุปไม่ใช่ใครแม่มัน แกก็ต้องวางต่อไปใช่ไหมคะ
อ่า
คือมันเก็บไปเป็นทุกข์เป็นร้อนทำไมคือสิ่งที่เราควรจะคิดมากกว่าคือ ฉันดีอย่างนี้ มันไปมีคนอื่นได้
เออ
ก็เรื่องของมัน
อืมอืมอืม
นะคะคือ
ผู้หญิงถึงกับตบมือ
โอ้โหนี่แชร์
สุดยอด
แชร์กันหมด
คือเราคิดอย่างนี้แต่ไม่ได้แปลว่า
ดีๆไม่ชอบอย่างนี้เหรอ่
ไม คือเราก็ต้องไม่ใช่แบบมั่นใจว่าฉันเนี่ยเจอจลัด ฉันเนี่ยสุดยอดของโคตรของผู้หญิงแล้วคือมันคิดแบบนี้ไม่ได้
ครับ อ่ะนี่ไงมากไปก็ไม่ดีต้องหาตรงกลางให้เจอ
คือทุกอย่างคือเราต้องมีบ้างว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องนั้นฉันมากไปกับเขาจริงๆแต่หารู้สึกอย่างไอ้เรื่องนอยเนี่ยอย่างอันนี้นอยอันนี้นอยคือ
นี่อันนี้เกินไป
อืม
บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ครับ
บางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ทำตัวเองไง
อืม
ไปทำให้ตัวเองวิตกจริตเองอะว่ามันมีอะไร
ก็คล้ายๆกับเรื่องงอนเมื่อกี้ก็คือถ้าเราไม่คิดงอนสักอย่างมันก็สบายใจขึ้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ดีมากเลยแล้วชอบมากคือไอเดียนี้คือควรจะไปใช้กันงอนจะงอนผู้ชายเมื่อไหร่บอกไปเลย ถ้าเธอไม่ถือกระเป๋าให้ฉันฉันจะงอนเดี๋ยวนี้
อืม <laughs>
เพราะมันไม่รู้ ก็แกถือกระเป๋าของแกอยู่ดีๆ เดินคิดตัดจะรู้อยู่คนเดียวมันไม่ได้เป็นหมอผี ที่จะได้ ไอ้มานั่งแบบว่า
ตอนนี้มันต้องการให้เราถือกระเป๋าให้มันละ
อ่าน ตอนนี้
เออมันไม่รู้
และ มันอยากให้เราเดินไปเปิดประตูให้มันก่อนตรงนี้ด้วย
ถูก
ทั้งที่มันก็เคยเปิดเอง
ถูก
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกแต่ผู้ชายเนี่ยก็ว่าไม่ได้เพราะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผู้ชายเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ก่อน
ไอ้มันสองคนน่ะนั่งอยู่ข้างๆนี่ก็เป็นผู้ชาย
ตอนจีบไงตอนจีบก็เปิดประตูให้
อ๋อ
อืม
มีรถก็บอกว่าไม่เป็นไรขับเองไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปรับ
พฤติกรรมเปลี่ยนไป
เดี๋ยวจะมาส่งเดี๋ยวนี้เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนรถไปส่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปรับ
อืม งานมันเยอะขึ้น
ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็ ไปคนละทางกันเธอก็นั่งแท็กซี่ไป ก็แกมาทำให้ฉันเมื่อก่อนทำ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนแกเที่ยวไล่เที่ยวขื่อฮะ
เนาะคือมันก็ว่ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่า เราเข้าโหมดอะไรกันแล้วนะปัจจุบันนี้ที่เราคบกันมาเราถึงไหนแล้วไม่ใช่ว่าแบบว่าจะมาให้เขาเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกคือมันก็เป็นไม่ได้อันนั้นมันเรียกว่าช่วงแบบว่าแรง
ช่วงโปรโมชั่น
ช่วงโปรโมชั่น คือได้ทุกสิ่ง
ถ้าเข้าใจธรรมชาติว่ามันหมดช่วงโปรโมชั่นแล้ว
อ่า
มันหมดแล้ว
ก็จะเป็นอีกช่วงต่อไป
และช่วงที่ดีที่สุดที่คิดต่อไปก็คือเป็นเพื่อนกัน อยู่กันแบบเพื่อนกันแล้วก็ถามว่ามัน work นะกับการบอกเลยบอกว่า ไม่ชอบอะไรแล้วชอบอะไร
อืม ครับ
คือมันทำให้อีกคนนึงรู้ว่าแบบ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ที่เธอทำอ่ะฉันไม่ชอบดีกว่าเก็บไปคิดอ่ะพอคิดปั๊บแล้วมันเป็นขยะสมองอ่ะแล้วเราก็คิดอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วเราก็สะสมสะสมแล้ววันหนึ่งเราระเบิดเขาระเบิด ไปกันใหญ่